สวัสดีครับผมฐานวีการจักรนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าของบทเพลงชู้ทางไลน์นะครับซึ่งเป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ดวงดีศรีวิชัย พูดถึงเรื่องของสุขภาพเลยแล้วกันนะพี่
ครับ
มีเทคนิคหรือมีเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับอะไรในการดูแลสุขภาพก่อนที่เราจะเล่นคอนเสิร์ตต่างๆพวกนี้ครับพี่
ก็ดีเลยนะครับที่เพราะว่าแฟนเพลงหรือว่าผู้ที่อยู่ใกล้ชิดดวงดีศรีวิชัยจะถามเสมอว่าดวงดีศรีวิชัยดูแลสุขภาพยังไง
ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่ช่วย
ครับ
ให้ดวงดีศรีวิชัยร้องเพลงได้เหมือนกับ ในซีดีที่เราได้ทำ
โอ้โหครับ
ก่อนขึ้นเวทีดวงดีจะ หยดลงไปประมาณ8หยดถึง10หยดนะครับ
ครับ
เอโดซีจาก Winner Wide World นะครับซึ่งเป็น
นะครับ
สินค้าตัวนี้ที่ทำให้ดวงดีศรีวิชัยร้องเพลงได้ชัดเจนร้องเพลงได้ ไม่เหนื่อยนะครับบางทีถ้าไปรับงานเองเนี่ยร้องเพลงช้า 2-3 เพลงแล้วก็เพลงไวที่พร้อมด้วยแดนเซอร์นี่ประมาณ12เพลงสบายๆด้วย
โอ้โห
เอโดซีจากบริษัท Winner Wide World นะครับช่วยให้ดวงดีศรีวิชัยมีกำลังและก็ทำให้ร่างกายสุขภาพของดวงดีศรีวิชัยนะครับได้สมบูรณ์และก็ได้ มีความพร้อม 100% ด้วยตัวนี้ครับ
ครับผมนะฮะถือว่าทำให้เราไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ
นะฮะแล้วก็ไม่เพลีย
ไม่เพลีย
นะครับสามารถที่จะสร้างผลงาน
สร้างผลงานได้
นะครับให้กับแฟนเพลงด้วยนะครับสุดท้ายอยากจะให้พี่ฝากนะครับถึงคนที่อยากมีสุขภาพดีเหมือนพี่ดวงดีนะครับ
นะครับ นะครับก็ แฟนเพลงทั่วประเทศนะครับหรือว่าคนที่ใกล้ชิดดวงดีศรีวิชัยสอบถามเสมอว่าดวงดีศรีวิชัยดูแลร่างกายยังไง นี่ครับที่ดวงดีดูแลทุกวันนี้เพิ่งมาเปิดเผยครั้งแรกนะครับเพราะว่าที่เปิดเผยเนี่ยเพราะว่าดวงดีได้สัมผัสมานานแล้วนะครับก็ทำให้สุขภาพของดีศรีวิชัยดีมาตลอดแล้วก็ร้องเพลงก็ไม่เหนื่อยร้องได้ อย่างมีความสุขไม่ต้องภาวะพะวงเรื่องกำลัง เอโดซีจาก Winner Wide World ครับช่วยให้ดวงดีศรีวิชัยมีกำลังเสียงได้ดีทุกวันนี้เพราะสินค้าตัวนี้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ